ช่วงเกร็ดความรู้สู่รอมฎอน ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ตรวจสุขภาพผู้ประกอบพิธีฮัจญ์โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ ตอบทุกโจทย์สุขภาพด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะครับก็จะ คุยกับพวกเราเรื่องของโรคกระเพาะอาหารนะครับในช่วง เดือนรอมฎอนนะครับ มีคนไข้หลายคนนะครับที่ มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะกำเริบขึ้นนะครับในช่วงรอมฎอนนะครับก็ทำให้เขาบางทีถือศีลอดไม่ได้นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ การที่เราถือศีลอดเนี่ย มิได้ทำให้กรดในกระเพาะของเราเนี่ยมากขึ้นนะครับ เวลาเราถือศีลอดนี่เราไม่กินอาหารนะครับ การหลั่งกรดเนี่ยก็จะลดลงนะครับ แต่ว่าโรคกระเพาะที่มันกำเริบอยู่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นจากการปฏิบัติตัวของเรานะครับซึ่งโดยเฉพาะช่วงที่เรา ละศีลอดเนี่ยนะครับอย่างเช่นคนไข้บางคนนะครับไปรับประทานอาหารนะครับ ที่ทำให้กรดในกระเพาะหลั่งมากขึ้นนะครับบางคนก็ไปกินอาหารรสเผ็ดจัดหรือว่าเปรี้ยวจัดนะครับอาหารทั้งสองอย่างเนี่ยก็จะทำให้กรดในกระเพาะหลั่งมากขึ้นนะครับก็จะทำให้มีอาการกระเพาะเนี่ยกำเริบขึ้นมานะครับ คนไข้บางคนนี่ก็ไปกินน้ำอัดลมนะครับน้ำอัดลมนี่ก็จะไม่ดีนะครับกับคนที่เป็นโรคแผลในกระเพาะอาหารนะครับหรือบางคนกินอาหารเนี่ย กินอย่างรวดเร็วนะครับ กินเข้าไปเต็มที่เลยกระเพาะก็รับไม่อยู่นะครับก็จะทำให้มีอาการแน่นท้องหรือบางคนก็คลื่นไส้อาเจียนนะครับ โดยทั่วไปนะครับเวลาเรารู้ตัวนะครับว่าเราเนี่ย รอมฎอนที่เดือน ปีไหนนะครับเราก็จะมีอาการของโรคกระเพาะกำเริบมาตลอดเลยนะครับ ผมก็อยากแนะนำให้ คนไข้เนี่ยน่าจะไปปรึกษาคุณหมอก่อนจะถึงรอมฎอนสักประมาณ2อาทิตย์ก็ได้นะครับเพื่อคุณหมอก็จะได้จัดยารักษาและก็แนะนำเรื่องการปฏิบัติตัวนะครับ ในช่วงรอมฎอนอินชาอัลลอฮ์จะได้ถือศีลอดได้อย่างครบทั้งเดือนนะครับ การปฏิบัติตัวนอกจากเรื่องของอาหารการกินแล้วนะครับเรื่องยาก็สำคัญนะครับ คนที่กระเพาะไม่ดีอยู่แล้วนี่ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับยาที่มีผลที่จะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารหรือว่าทำให้กระเพาะอักเสบนะครับที่เขาเรียกว่ายาเอนเซดหรือว่ายาแก้เข็ดแก้เมื่อยนะครับอย่างเช่นโวทาเลนนาโปเซนนะครับไพร็อกซิแคมนะครับยากลุ่มนี้กินไปแล้วนี่ก็จะส่งผลให้ เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้นะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับการปฏิบัติตัวที่สำคัญในช่วงรอมฎอนก็คือการทำจิตใจของเราให้สงบนะครับ การละหมาดนะครับการขอดุอาการอ่านกุรอานก็ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่เราพึงกระทำนะครับ สิ่งเหล่านี้จะทำให้จิตใจเราเนี่ยสงบนะครับทำให้กรดในกระเพาะเราเนี่ยหลั่งลดลงนะครับ ก็วันนี้ก็อยากนำเสนอเรื่องนี้หวังว่าคงได้นำเอาไปใช้เพื่อให้เราได้ถือศีลอดครบนะครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์